ลมเย็นๆ น้ำแห้งแล้ว แห้ง แห้งมาถึงเกือบ ถึงสะพานแล้ว ถ้าเดือนเมษานี่ น่าจะถึง ศาลากลางน้ำนี่แหละ เนี่ยนก นี่นกกระยางขาวตัวบักใหญ่เลยแบบนี้ บักใหญ่เลย ไปแล้วตัวหนึ่ง ได้อะไรกินบาดนี้ ได้อะไรกินตัวนกกระยาง ไปแล้ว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 นู่น ไปหาหมูแล้วนู่นไปทางนู่น โชว์ไปนู่นแล้ว นู่นไปทางนู่นแล้ว เรียบร้อย เนี่ย นกไรดินตามนี่ กวาดใบไม้เสร็จก็มาชมวิว รับลมชมวิวหลังกวาดใบไม้เสร็จ ชมปลาสีทอง โอ้ลมเย็น ลมแรงเย็นดี โอ้ สบายสบายเลยเย็นชิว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 เลยแม่ ถ้าเป็นกลางคืนนี่โรแมนติกเลยแหละ